สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผม ohmza ครับ วันนี้จะมาแนะนำการฟาร์มและสถานที่ใหม่ในเกม Speed Simulator กันนะครับ ตอนนี้ได้มีโค้ดใหม่ภายในเกมนี้นะครับ คือ Speed หกร้อย นะครับ ได้ไปแล้วครับ สามร้อย gem แล้วก็ หกร้อย step นะครับ แล้วก็ภายในหน้าต่างเกมนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็คือ stat นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าก็จะอยู่มุมขวาตรงนี้ แต่ตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่แถบทางซ้ายมือครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเช็ค stat ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในลำดับต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มให้คุณผู้ชมนะครับ อันนี้จะเป็นการฟาร์มในระดับที่ผู้ชมมีการ rebirth ถึง ห้า ครั้งนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ map ตรงนี้ได้เลยครับ Speed Desert ครับ ตรงห่วงนี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมปรับเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ โดยความสูงระยะกระโดดจะอยู่ที่ สองเก้าเก้า แล้วก็ความเร็วจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ จากนั้นให้กด Enter ได้เลย ในรอบหนึ่งคุณผู้ชมจะได้รับ hoop ตรงนี้ประมาณ สามถึงสี่ วงนะครับ ซึ่ง ห้า วงนี่ผมลองดูแล้วไม่สามารถทำได้ครับ ลองทุกวิธีแล้วนะครับ เป็น step ที่ผมทำมาตั้งแต่ rebirth ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อมาถึงฝั่งนี้ครับ ให้กระโดดมาทางสีม่วง ถ้าโดนก็จะคุ้มครับ แล้วตรง cooldown hoop ตรงนั้นก็จะพอดีครับ เราสามารถกระโดดได้ต่อ ตรงนี้ให้กลางๆปุ๊บแบบนี้ครับ จะได้มาอีกสี่วง แต่จะร่วงนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยก็จะได้ step และเลเวลที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ อันนี้น่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับ ในการฟาร์มของผม ในเรื่องของ item ครับ ในสัตว์เลี้ยงจะมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ส่วนห่านจะมากสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย หากคุณผู้ชมต้องการฟาร์มเพลินก็แนะนำให้เอาเพชรตัวใหม่ไปเปิดเพชรตัวใหม่ได้ครับ ประมาณนี้ผมฟาร์มจนเวลห้าสิบตันหมดเลยครับ จะได้แบบว่าไม่เสียเที่ยวประมาณเนี้ยครับ ผมใช้เวลาฟาร์มประมาณวันสองวันครับ ค่อนข้างที่จะใช้ความอดทนแล้วก็ระยะเวลาในการเล่นด้วยนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ yes รึบ ต้องข้ามฝั่งไปก่อนเหมือนเดิม ก็ข้ามไปเลยแล้วกันรึบ ผมว่าน่าจะสุดแล้วนะครับ To Legend Highway yes โอเคครับ ได้รับเหรียญมาแล้ว ตอนนี้น่าจะสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านตรงนี้ก่อน ความเร็วที่แนะนำ สามร้อยถึงห้าร้อย กระโดด สองร้อย ไปแข่งก่อน อ่านสั้นๆ จัดไป วันนี้ speed ผมอยู่ที่ สี่ร้อย go รึบ โอเค น่าจะที่หนึ่ง เออ มาลองตั้งค่าตามที่เขาแนะนำนะครับ สามร้อย ห้าร้อย อ้าว ต้องไปฟาร์มเพิ่มครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มอีกสักหน่อยนะครับ ผมลืมบอกคุณผู้ชมบางอย่างครับ จะมีข้อผิดพลาดบางอย่างก็คือ มีรอบหนึ่งที่ผมเล่น แล้วกระโดดตรงนั้นไม่ถึงเลยครับ ไม่ถึงเลยจริงๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเหตุการณ์แบบนั้นครับ กระโดดไม่ถึงวงสีเขียว แนะนำให้ออกจากเกมแล้วก็ไปเซิร์ฟอื่นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ bug ครับ ระยะกระโดดถึงห่วงเขียว ก็ฟาร์มได้สบายๆ รอให้ถึง ห้าร้อย ก่อน ใกล้ถึงแล้ว โอเค ถึงแล้วครับ อยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ ประมาณนี้เลย กลับไปที่เดิมกันเลยครับ พร้อมครับ let's go ระยะทางจะไปถึงไหนนะ เอ้า ตก เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูอัพแล้ว ติดเหมือนติดอะไร อ้าว coming soon หมดแล้วเหรอ อ้าว ไม่มีฮูปให้ด่านนี้ ตรงกลางนี่มีอะไรให้ ทำหรือเปล่า ผมจะลองไปดูนะครับ นี่มันหมดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวองศาแม่นๆ ลงตรงนี้ก่อน อ้า ไป ถึงถึงถึง อ๋อ เป็นเพชรครับ ไม่มีอะไร ลองเปิดดูแล้วกันครับ ของดีทั้งนั้นเลยนะ แต่แสนเพชรเลยนี่เปิดได้แค่ห้าหกครั้งเอง ลองเสี่ยงดู อืม เอาอีก เอาอีก โอเค ขออีกทีหนึ่งแล้วกันครับ อยากได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะ เอลไททัน โอเคครับ ผมลองใส่ดูนะครับ ถ้าไปฟาร์มเวลห้าสิบน่าจะได้ stat เยอะกว่าตัวนี้ แล้วมาเป็นธีมสีดำด้วย โอเคเลย ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยนะครับ ได้มาสองตัวพอดี ปึ๊บ โว้ เท่อยู่นะครับเนี่ย ในโซนนี้ก็ที่ดีที่สุดก็คือเพจตรงนี้แหละครับ วิ่งวิ่งมาถึงปลายๆตรงนี้แล้วก็อาศัยความแม่นยำในการกระโดดมาที่นี่ครับ ก็จะได้รับสัตว์เลี้ยงในระดับโอเมก้าเลยนะครับ สีดำน่าจะดีที่สุดแล้วครับ ก่อนจบ อี พี นี้ครับ ผมก็จะมาแข่งสักสามแมตช์ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ยศของผมคือ Legendary แล้วนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมมีจำนวนเลสถึง สองร้อย ครั้งนะครับ พร้อมครับ เออ ด่านยาวๆได้แหละ speed เจ็ดร้อย ปื๊ดไปเลยเร็วมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดด step แรก เขาเส้นเชัยอย่างเร็ว ปึ๊บ ที่หนึ่งที่หนึ่ง โอเค ตอนครับรอบสอง ด่านนี้ ต้องเล็งแม่นๆครับ ระวังจะชนสิ่งกีดขวางได้ Let's go มา รืด อีกรอบหนึ่งครับ เออ ยาวๆหน่อย go อ๋อ ไป speed ปึ๊บ อย่าชนก็พอ เรียบร้อย ถ้าเกมนี้มีการอัปเดตผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูกันต่อนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ